สวัสดีครับยังคงอยู่กับผมนะครับกับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่ครับซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปพูดคุยกับนักมวยที่น่าสนใจอีกหนึ่งคนครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเหมือนเดิมครับเราจะต้องมาชิลกับบรรยากาศสบายๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ย่านปทุมธานีครับในร้านนะครับ Florist Matcha House Cafe ครับซึ่งผมบอกเลยว่าเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่รักสุขภาพอยากจะกินมัทฉะอร่อยๆสักหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็บรรยากาศผมบอกเลยว่าเย็นสบายครับซึ่งนักมวยที่ผมจะได้เจอวันนี้ก็คือก้องชัยครับซึ่งผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากครับเอาเป็นว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ก้องชัยไฉนดอนเมือง ก็เป็นชัยชนะของก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับนักมวยดังครับสวัสดีครับช่วยแนะนำตัวให้กับแฟนๆรายการหน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมก้องชัย ไฉนดอนเมืองครับผม
นี่คือมีคนเขาจะชอบเรียกเราว่าซ้ายใจเด็ดคือยังไงมันคือมาจากไหนฮะ
ครับผมก็เวลาขึ้นชกเงี้ยก็ซ้ายล้วนๆเงี้ยครับ แล้วก็สู้เงี้ยบู๊เงี้ยครับผม
ครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเราเนี่ยถนัดซ้ายถูกไหม
ใช่ครับผม
ซ้ายล้วนส่วนคำว่าใจเด็ดเนี่ยเพราะว่าใจเราสู้
ครับผม ใช่ครับผมครับ
ใช่ไหม เอาอย่างนี้คือในรายการเนี่ยทุกๆคนที่พี่มาเยี่ยมเนี่ยเขาจะต้องมีสอนเทคนิคให้กับพี่สักเทคนิคเนี่ย
ครับผม
มีอะไรพอจะสอนพี่ได้ไหม
ก็คิดว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายครับผม
คือยังไงฮะเตะซ้ายต่อยซ้าย
เวลาเจอมวยขวาครับ เตะซ้าย ปังครับปัง
ปึ๊บ อ๋อคือง่ายๆเอาจังหวะว่าพอเตะก็จะยกขาบังสมมติว่าเตะมาเฮ้บก็จะยกบัง
ครับ ปัง แล้วก็ต่อยซ้าย
แล้วก็แต่ว่ามันแปลว่าเดี๋ยวนะเวลาเราเตะเสร็จปุ๊บไม่ต้องเอาขาลงถูกป่ะ
ครับผมก็
เพราะว่าจังหวะอ่ะขอช้าๆให้คนดูไปด้วยฮึบ
ครับ
พึ่ง
ปัง
หุย
ครับผม
เอาจริงนะผมบอกเลยว่าท่าแบบนี้
<chuckles>
มันมีนักมวยอยู่ไม่กี่คนที่เขาชอบทำกันแล้วก็เป็นไม้เด็ดของคนถนัดซ้ายใช่ป่ะเพราะเราจะเห็นว่าก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ชอบทำก็คือตะวันฉายถูกป่ะที่คนจะจำได้ว่ามันคือท่านี้
มวยซ้ายใช่ครับผมครับผม ครับผมใช่ ใช่ครับครับผม
ใช่ป่ะเป็นที่เด็ดเลยก็ว่าได้ป่ะ
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าตัวเราเนี่ยซ้อมยังไงถึงจะทำได้เพราะว่าไอเตะธรรมดาเนี่ยมันทำได้แต่ว่าไอเตะแล้วต่อยมีหลักในการยืนเราเทรนแบบไหนถึงจะทำท่านี้ได้
ครับ ครับ แต่ว่ายกขาขึ้นไปก่อนนะครับ
อ่าฮะยกปุ๊บ
แล้วก็ค่อยๆทำเงี้ยครับ
แล้วทำกับกระสอบก็ได้ถูกป่ะ
ใช่ทำกับกระสอบใช่ครับ ปังปัง
อุ้ยแต่แปลว่าขายืนเนี่ยต้องแข็งแรงในระดับหนึ่งนะคือหลักต้องดี
ใช่ครับครับ ยังแบบยังไม่ต้องบิดแข้งก็ได้ครับแบบยกขึ้นไปเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
แค่ยก
ครับ ยกขึ้นไปปุ๊บอย่างเงี้ยครับเงี้ย
จนพอเมื่อไหร่ที่มันคล่องแล้วค่อยออก
พอ ใช่พอมันคล่องใช่ครับ
ใช่ไหม
ปัง
ฮึบ
ปังเงี้ยครับครับ
ก็ค่อยๆหาจังหวะแต่แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้จังหวะกดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเอาขาลงก็ได้ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ครับผม กำลังเหมือนกำลังจะลงปุ๊บ
ฮึบ
ปังครับผม
ปั้งแล้วก็สลับโอ้น่าสนใจโอ้น่าสนใจฝึกนานไหม
ครับผม ครับผม <chuckles> ก็เรื่อยๆใช่ครับไม่นานเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันคิดว่ามันไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับ
โอ้โหมันไม่น่ายากเท่าไหร่เนาะ
ผม <chuckles>
พี่อะได้ยินบ่อยว่าเราอะ พูดแต่ประจำว่าสู้เพื่อครูสู้เพื่อครูขยายความให้หน่อยว่ามันคืออะไรครับ
แบบอยากทำให้เขารู้ว่าเราทำได้อย่างเงี้ยครับตอนที่เขาไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันสำคัญแค่ไหนเวลาชกที่เราจะต้องแบบนึกถึงคนข้างหลังนึกถึงครูนึกถึงคนที่ช่วยเนี่ยมันทำให้เรามีพลังมากน้อยแค่ไหน
ทำให้เรามีพลังครับผมเพราะว่าเราก็นึกถึงแบบว่าที่เขาสอนมาอะไรเงี้ยครับผมอยากให้เขาดีใจอ่ะอยากให้เขารู้ว่าเราทำได้เงี้ยครับสิ่งที่เขาสอนมาไม่สูญเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ในขณะเดียวกันมันมีความกดดันไหมพอเราต้องแบกความกดดันของทุกคนในค่ายของครูเอยคนที่มาเชียร์เอย
เวลาจะขึ้นมันก็มีความกดดันบ้างครับผม แต่ว่าเราก็ต้อง แบบว่าไม่คิดตรงนั้นครับคิดว่า เราต้องทำให้ได้อย่างเดียวอย่างเงี้ยครับผม
แน่นอนว่าฟอร์มการชกของเราเนี่ยมันก็ในยุคหนึ่งแล้วกันมันมีขึ้นมีลงแล้วเราเองก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มาค่อนข้างเยอะเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับช่วงนั้นก็ที่ว่าแพ้น็อกครั้งแรกครับ ก็ตอนนั้นก็โอ้ บางคนก็ถึงกับทักมาในแชทเลยครับ
ว่า
ว่าแบบต่อยอย่างนี้แบบไม่พัฒนาอะไรเงี้ยให้เลิกไปเถอะอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ครับผม
คือทักมาบอกว่าไล่เลิกไม่ต้องชกแล้วจังนี้จริงเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
เรารู้สึกยังไง
แบบ บางทีไอ้ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจนะครับแต่ว่ามาคิดอีกทีอย่างเงี้ยเราก็ต้อง แบบสู้เพื่อคนที่ค่ายแล้วก็สู้เพื่อครอบครัวอย่างเงี้ยครับ เราก็เอาไอ้ที่เขาด่าตอนนั้นมาเป็นแรงผลักดันครับ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามมันไปได้
ครับก็คิดว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี้ยแบบว่าคนที่อยู่ในค่ายแล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ย
และหลังจากนั้นแน่นอนว่าฟอร์มก็กลับกลายเป็นดีขึ้นเหมือนจากหน้ามือเป็นหลังมือคนก็กลับมาชื่นชมว่าเฮ้ยก็มีของนี่หว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผม ครับผม ครับก็ ดีใจครับที่ว่าตัวเองผ่านตรงนั้นมาได้ครับแล้วก็กลับมาแบบว่ามีคนรู้จักมากขึ้นเงี้ยครับ
พูดถึงบรรยากาศในการซ้อมหน่อยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ซ้อมเนี่ยหนักมากอันนี้จริงไหม
ครับก็จริงครับผม
หนักแค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ หนักมากครับตั้งแต่ยุคพี่ตู่ ว่าหนักแล้วครับ พอพี่ตู่แบบไม่อยู่แล้วคิดว่าจะเบาลงหน่อยพอมายุคนี้ก็ยังหนักเหมือนเดิมเงี้ยครับ
คิดว่าอย่างนี้แล้วกันมันเป็นความเก็บกดของพี่โมเสสไหมตอนนั้นเนี่ยซ้อมมาให้ผมหนักเหลือเกินงั้นขอแบบให้น้องๆเขาซ้อมหนักด้วย
ก็ คิดว่าไม่ครับคิดว่า
ไม่เก็บกดนะ
ไม่เก็บกดแต่ว่าคิดว่าอยากให้น้องๆได้ดีใช่ครับ
ได้ดี ใช่ไหมพูดถึงสไตล์ของหัวหน้าค่ายที่นี่หน่อยจริงๆแล้วเขาเป็นคนพูดน้อยใช่ไหมเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะเขาเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ ครับ เขาไม่พูดอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งเกรงใจเขาอย่างเงี้ย
คือเขาเป็นสไตล์อะไรสไตล์แบบมองตารู้ใจอย่างนี้เหรอ
ออกให้เต็มที่ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้นครับมองตาก็รู้ใจครับ
ใช่ไหม ดุไหม
ก็ดุครับผม
<laughs> เราดื้อเปล่า
ก็ มันก็มีบ้างครับ
<laughs> เฮ้ยพาทัวร์ค่ายหน่อยเฮ้ยอันนี้ใคร
ครับ
นี่ใคร
ไทสันครับผม
ไทสันเนี่ยจริงๆค่ายนี้ก็บอกว่าค่ายนี้มีแต่นักร้องฮิปฮอปคนนี้ก็เป็นนักร้องฮิปฮอปถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
มันมีเพลงดังที่ เนื้อเพลงคืออะไรนะ
1 2 3 4ครับผมใช่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8ไปหาดูคลิป
<chuckles>
TikTok ดังมากนี่นักมวยค่ายนี้อันนี้ก็เป็น
ครับผม อันนี้ก็เป็นถ้วยครับผ้ม
โอ ถ้วยของค่าย
ครับผม
โหโคตรขลังเลยนะอันเนี้ย
ครับ <chuckles>
ว่างๆเนี่ยเช็ดทำความสะอาดบ้างนะ
ครับผมปล่อยไว้อย่างนี้ให้มันแบบมันขลังดีครับผมถ้ามันสะอาดมันไม่ค่อยขลัง
ใช่ป่ะ อันนี้พูดมีเหตุผลครับ
<chuckles> ครับ
รูปนี้ผมจะบอกให้นะครับว่าสำหรับคนดูทั่วไปอาจจะไม่มีความหมายแต่สำหรับผมเนี่ยรูปนี้มีความหมายเพราะวันนั้นเนี่ยรูปนี้ถูกถ่ายในวันที่โมเสสหัวหน้าค่ายปัจจุบันนี้ชกกับผมและชนะผมได้แชมป์
ครับ
นี่คือแชมป์โลกที่ออกไปจากผม อยู่กับเขาเรียบร้อย <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นชุดพี่เลี้ยงเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ป่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับชุดคลุมนักมวย
ใช่ไหมโหแล้วก็เนี่ยรูปนักมวยดังๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ ครับมีนักมวย
ใช่ป่ะ
ครับ
ฟ้าสว่าง
ฟ้าสว่างครับผมแชมป์
เสียดายนะเลิกเร็วอ่ะฟ้าสว่างเนี่ยดังมากเก่งมากเนี่ย
ใช่ครับเนี่ย แชมป์
แชมป์หน้าดำเนิน
ใช่ครับสองเส้น
ใช่ไหมแชมป์หน้าดำเนินตั้งแต่เด็กเนี่ยคนก็บอกว่าโหฟ้าสว่างเนี่ยอนาคตเนี่ยเป็นยอดมวยแน่แต่ว่าหยุดซะก่อนครับ
ใช่ ใช่ครับเลิกก่อน
แล้วก็นี่รูปพี่ตู่
ครับผม
โหขลังมากครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็โอ้ยมันมีมุมค่ายอีกมุมหนึ่งนี่ว่าตรงนี้
ใช่ครับ <chuckles>
ถูกป่ะโห รูปก็เต็มเอยอะไรเอยจริงๆอ่ะเวลาเตะกระสอบเตะฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น
ครับผม ก็ ส่วนมาก ต่างชาติจะมาฝั่งนี้ครับ
อ๋อโอ้แต่ส่วนนี้เท่นะจริงๆนักมวยพักอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับก็มีสามที่ครับสามอาคารตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มีข้างหน้า
อ๋อ
ข้างบน อีกที่หนึ่ง
ก็กินนอนอยู่ที่นี่กันหมด
ใช่ครับ
อ๋อห้องเราเนี้ยอยู่กับใคร
ห้องผมอยู่ข้างหน้านู้นครับผม
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวทุกวันเปล่า
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs>
อยากรู้ว่าเป้าหมายในการชกตอนนี้ของเราเนี่ยตั้งเป้าไว้อะไรบ้าง
เป็นแชมป์วันครับแชมป์โลกครับผมแต่
เฮ้ย แชมป์วันเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ารู้ว่ามันยากอยู่ครับแต่ว่าจะพยายามทำให้ได้อย่างเงี้ยครับ
มีภาพจินตนาการไหมฝัน
เคยมีนอนคิดอย่างเงี้ยครับ
จริงวะ
แต่ว่าเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรามีแรงในการสู้ทุกวันปะเพราะภาพนั้นปะ
ครับ ใช่ครับผมมันก็ มีแรงครับ
รุ่นไหนคิดว่าอยากเป็นแชมป์รุ่นไหน
ก็รุ่นที่ต่อยปัจจุบันเนี่ยครับ125 ปอนด์เนี่ยครับ
มวยไทยให้อะไรกับเราบ้างพูดถึงมวยไทยหน่อย
มวยไทยก็ให้อะไรกับเราเยอะมากนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยก็ห่างไกลครับจากยาเสพติดอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เรามีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนมวยไทยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วถูกปะ
ใช่ครับผม
สุดท้ายอยากให้ฝากสำหรับน้องๆที่กำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างและอาจจะรู้สึกท้อเหมือนกับที่เราท้อในทุกๆวันที่ต้องทำงานให้กำลังใจเขาหน่อย
ท้อได้ครับแต่ว่าอย่าถอยครับผมเดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จเองครับ
ก้องชัยพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ได้มาจากความดุดันเพียงอย่างเดียวแต่มาจากความสงบของจิตใจและความกตัญญูที่ไหลเวียนอยู่ภายในเหมือนกับสายน้ำที่ไม่เคยหยุดไหลและพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปกับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่สวัสดีครับ